เก็บเห็ดถ่านกันค่ะ ดอกสวยๆ มาเขี่ยอีกสิปะ ว้าว ว้าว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  โอ้ยมันเริ่มแก่แล้วค่ะ เพิ่งมาเจอดูดิ หืมแก่แล้วว่าดูดิ โหตั้งเยอะ นี่ค่ะ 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 ดูสิ อื้อหือ ดอกใหญ่ๆเลย ยังใหญ่ๆเลย ถ้าเห็นเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเห็นนะ ยังสวยเลยนะคะ แล้วก็เก็บอันนี้หน่อย เอามีดตัดนี่ โอ้ เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านยังใหญ่เลย ใส่ อืมโอ้ยอะปอทำไมไม่เอามีดล่ะ มีดก็มีเนาะ